สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตโปรแกรม ArcMap สิบ กันค่ะ ในหัวข้อการแก้ไขข้อมูล ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไปที่ Catalog จากนั้นเราทำการ Connect Folder ข้อมูลที่เราต้องการจะทำในวันนี้ค่ะ เป็นข้อมูล อาร์ ที ArcGIS นะคะ แล้วก็ Connect Folder ที่เราสร้างเอาไว้ด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เปิดข้อมูลออกมาเลยค่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการสร้าง shapefile เอาไว้ในโฟลเดอร์ที่เปิดขึ้นมาตั้งเมื่อกี้นะคะ ไปที่ New Shapefile พิมพ์ไปว่า Point ค่ะ จากนั้นเรากำหนดค่าพิกัดด้วยค่ะ เป็น ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ North โซน สี่สิบเจ็ด ค่ะ จากนั้นกดโอเค แล้วกดโอเคค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่ New Shapefile อันนี้เราจะสร้างเป็นลายค่ะ พิมพ์ไปว่าลาย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Polyline ด้วยค่ะ กำหนดค่าพิกัด ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด กดโอเคค่ะ แล้วกด โอเคอีกครั้ง คราวนี้เราจะสร้างเป็น Polygon นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ New Shapefile Polygon พิมพ์ไปว่า Polygon ค่ะ เปลี่ยนเป็น Polygon ค่ะ จากนั้นกำหนดค่าพิกัดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ เมื่อเราได้ shapefile ที่เป็น Point Line Polygon แล้วนะคะ ทั้ง สาม อันแล้ว จากนั้นเราไปที่ Editor ค่ะ ทำการ Start Editing เลือก Point ค่ะ ก็จะขึ้นแถบหน้าต่าง Create Feature ให้เราฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักเครื่องมือกับ Snapping นะคะ เราจะทำการ Digitize ก่อนข้อมูลเอาไว้ก่อนค่ะ เลือก Polygon ค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการ Digitize เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กับเครื่องมือ Snapping ค่ะ ก่อนอื่นเลือกลายค่ะ ไปเปิดแถบเครื่องมือ Snapping ได้ที่ Editor Snapping Snapping Toolbar ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างที่เห็นค่ะ ตัวแรกนะคะ Point Snapping Point Snapping เป็นการ Digitize ที่มาสัมผัสจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ ตัวต่อไปนะคะ End Snapping เป็นการเชื่อมจุดปลายของเส้นที่มีอยู่ในแต่ละด้านค่ะ
เช่น เช่นกับผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย ชาไทย มันฝรั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์และ Live Healthy Lifestyle Luxury และเราก็จะมาแชร์กันได้
อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นตัว Vertex Snapping นะคะ บริเวณมุมของ Polygon หรือข้อมูลเส้นจะมาชนที่มุมบริเวณที่เป็นจุดตัดค่ะ เครื่องมือต่อไปนะคะจะเป็น End Snapping คือขอบริมของเส้นโพลีกอนหรือเส้นบริเวณใดก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนเราก็สามารถคลิกได้นะคะ ถ้าใช้ End Snapping ค่ะ เราสามารถใช้ Snapping ได้ทั้ง สี่ อันค่ะ แต่อาจมีปัญหาและเกิดการยุ่งยากขึ้นมาค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการย้ายเพิ่มลดข้อมูลจุดเส้นและโพลีกอนนะคะ เราปิดข้อมูล Create หน้าต่าง Create Feature ไปก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปที่แถบเครื่องมือ Editor ไปที่ Editor Tool ค่ะ Edit Tool ก็เลือกเส้นที่เราต้องการจะทำนะคะ ทำการดับเบิลคลิก แถบนี้ก็จะขึ้นมาค่ะ ถ้าเราต้องการย้ายก็สามารถย้ายได้เลยค่ะ เคลื่อนที่ได้ แต่ว่าถ้าเราต้องการเพิ่มจุดนะคะ Add Vertex ค่ะ แล้วเราก็จุดตามที่เราต้องการเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการลบก็เป็นปุ่มนี้เลยค่ะ Delete Vertex ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกับแถบ Edit Tool ค่ะ ต่อไปจะเป็นการขยายเส้น Extend นะคะ โดยการไปที่แถบเครื่องมือ Edit Tool เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมาดับเบิลคลิกดูเส้นที่เราต้องการจะเพิ่ม จะย่อหรือขยายค่ะ สังเกตนะคะว่าหัวลูกศรจะเป็นชี้ไปสี่แฉกค่ะ แล้วเราก็ทำการกดแล้วลากได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการขยายนะคะ ส่วนการย่อก็เหมือนเดิมค่ะ เอาลูกศรไปชี้ที่ปลายเส้นให้ขึ้นรูปลูกศรสี่แฉกค่ะ แล้วก็ลากกลับมา นี่ก็เป็นวิธีการย่อขยายนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการลบเส้นส่วนส่วนเกินนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการคลุมดำเส้นที่เราจะทำการลบก่อน ลบส่วนเกินออกไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ไปที่เครื่องแถบเครื่องมือ Arc Toolbox จากนั้นไปที่ Editing Tool Timeline เลือก Line จากนั้นกำหนดค่าที่เราต้องการเลยค่ะ Timeline นี่จะคำนวณตามระยะทางที่เรากำหนดนะคะ ใส่ไป สามสิบ ค่ะ เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตร จากนั้นกดโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่าแผนที่ที่เราได้คลุมดำตะกี้เอาไว้มันหายไปส่วนหนึ่งค่ะ เป็นเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เกินออกมา การลบเส้นส่วนเกินก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแบ่งเส้นนะคะ splitting line ค่ะ ตอนก่อนอื่นเราก็มีเส้นเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่ editor ไปที่ split ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นแถบหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ในหัวข้อ Split Option จะมี Distance ที่บ่งบอกถึงการตัดแบบกำหนดระยะทางจากจุดเริ่มต้นค่ะ ลองใส่ไป หนึ่งร้อย ก่อนค่ะ จากนั้นกดโอเค สังเกตดูผลค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นผลของการทำแบบ distance นะคะ ค่ะ ต่อไป ไปที่ Editor Split ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูที่ into equal part นะคะ อันนี้จะเป็นการแบ่งเส้นโดยกำหนดเป็นส่วนค่ะ จะแบ่งเป็นส่วนละเท่าๆกัน ใส่ไป ยี่สิบ ก่อนค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ผลก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ไปที่ Editor Split ค่ะ ต่อไปเป็น Percentage นะคะ อันนี้จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ใส่ไป เจ็ดสิบ ค่ะ กดโอเค เส้นฝั่งหนึ่งจะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ต่อไป หัวข้อ Orientation นะคะ From Start Point of Line เนี่ยจะเป็นการวัดจากวัดทางจากจุดเริ่มต้นค่ะ ให้ดูจากลูกศรนะคะ ค่ะ แล้วก็ From End Point of Line เป็นการวัดระยะทางจากจุดปลายค่ะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแบ่งโพลีกอนนะคะ ก่อนอื่นเราก็กดเลือกโพลีกอนที่เราต้องการจะแบ่งก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกแถบเครื่องมือ Cut Polygon Tool ค่ะ จากนั้นก็มาทำการแบ่ง ลองแยกโพลีกอนดูค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อยนะคะสำหรับการแบ่งโพลีกอน ค่ะ ต่อไปเป็นการปรับเส้นและรูปของโพลีกอนนะคะ ไปที่ Edit Tool ดับเบิลคลิกโพลีกอนที่เราต้องการจะปรับโครงสร้างนะคะ แล้วก็ปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ถ้าอยากเพิ่มจุดโครงสร้างเพื่อปรับก็ใช้ตัว Add Vertex ค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการลบก็เป็น Delete Vertex หลังจากนั้นก็ปรับตามที่เราต้องการเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้างโพลีกอนโดยใช้ขอบร่วมกันนะคะ Auto Complete Polygon ก่อนอื่นเราไปเปิด Create Feature ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นแถบเครื่องมือ Auto Complete Polygon กดเลือกเลยค่ะ จะเห็นว่าในด้านร่วมโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ด้านร่วมในการสร้างอีกหนึ่งด้านนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาใช้ในด้านร่วมกับโพลีกอนที่มีอยู่แล้ว เครื่องมือนี้มีประโยชน์ในการสร้างขอบเขต อำเภอ หรือตำบลค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการสาธิตการแก้ไขข้อมูล Editing Feature เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ